ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดครับที่มาช้าหน่อยในวันนี้วันที่แปดธันวาคมก็เพราะว่ารอให้สถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้าง drop ลงหน่อยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปกลายเป็นว่าเขมรเนี่ยก็โจมตีอย่างหนักไทยเราเองก็ลุกคืบอย่างหนักโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วครับที่ตอนนี้กองทัพภาคที่หนึ่งเองมีการสามารถยึดพื้นที่สำคัญได้หนึ่งจุดก็คือบ้านหนองยาแก้วในเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ทำเอาเขมรแนวแตกกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าไทยเราเนี่ยฝ่ายึดสองที่มันสำคัญเกมเปลี่ยนดับเกลื่อนแนวรบเลยทำให้ฮุนเซนเนี่ยสั่งสาด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดถล่มฐานนับยี่สิบลูกแล้วก็มีลือลั่นออกมาเราเนี่ยมีการข่าวนะครับเรารู้ว่าเฮ้ยฮุนเซนจะสั่งการแบบทิ้งบอมแนวที่มั่นแนวประชาชนที่เราอยู่ซึ่งก็มีการสั่งเตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากพื้นที่ของทัพภาคที่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยเขมรเองก็มีการเติมกำลังพลจัดกำลังรบเต็มรูปแบบเหมือนกันทำให้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขมรมาแบบนี้มันไม่เป็นผลดีต่อไทยเราแล้วก็เป็นการคุกคามก็เลยส่งผลให้กองทัพภาคที่หนึ่งครับสามารถโจมตีฝั่งเขมรไปในนาทีกับพื้นที่บ้านหนองจานโดยก็อัปเดตออกมาล่าสุดปัจจุบันครับกองกำลังบุรพาเนี่ยสามารถยึดควบคุมที่หมายบ้านเปรยจันทร์ตรงข้ามกับพื้นที่บ้านหนองยาแก้วเป็นที่เรียบร้อยก็เตรียมวางลวดหนามตามแผนต่อไปเป็นสถานการณ์ความตึงเครียดมากๆในตอนนี้นะครับคือเขมรมีการเพิ่มเติมกำลังพลยุทโธปกรณ์และก็อาวุธหนักเข้าประชิดแนวชายแดนซึ่งเราเนี่ยก็มีการตรวจพบก่อนที่จะมีการปะทะกันนะเขมรมีการยิงกระสุนเล็กเข้ามายังพื้นที่บ้านหนองจานก่อนทางฝั่งเราเนี่ยไม่รีรอครับปฏิบัติการตอบโต้ทางทหารทันทีซึ่งเราดำเนินการเชิงรุกไปทั้งหมดสามพื้นที่กับชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับก็คือบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วก็บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโดยก็สามารถทำลายที่มั่นดัดแปลงของฝ่ายกัมพูชาครับได้บางส่วนและที่มันพลิกที่สุดเลยครับคือหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองนั้นสามารถยึดและก็ควบคุมพื้นที่บ้านเปรยจันทร์มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับปฏิบัติการทางทหารเนี่ยไม่ปรากฏการใช้จรวดไหลลำกล้องของฝ่ายกัมพูชาเลยอาจจะเกรงกลัวว่าเราจะไปโจมตีบ่อนคาสิโนหรือเปล่าแต่ว่าเหตุการณ์ที่เราสามารถฝ่าฟันบุกบันบุกทะลุไปถึงบ้านเปลือจันทร์หรือว่าบ้านหนองยาแก้วได้ยึดคืนมาได้เนี่ยฝั่งทหารของเราครับกำลังพลบาดเจ็บทั้งหมดสามนายจากอาวุธยิงสนับสนุนของฝั่งกัมพูชาซึ่งคนแรกเนี่ยบาดเจ็บโดยถูกสะเก็ดบริเวณปากและก็มีการแน่นหน้าอกจากแรงระเบิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอตาพระยาครับก็ตอนนี้ปัจจุบันอาการปลอดภัยแล้วคนที่สองครับก็บาดเจ็บจากแรงระเบิดนะมีการแน่นหน้าอกหูอื้อแล้วก็ไม่มีบาดแผลตามร่างกายซึ่งเกิดเหตุเนี่ยบริเวณบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงนะครับก็อาการปลอดภัยเหมือนกันและก็อีกคนนึงครับบาดเจ็บจากแรงระเบิดโดยบาดเจ็บบริเวณสะโพกครับเหตุเกิดเนี่ยพื้นที่บ้านหนองยาแก้วตอนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วซึ่งในตอนที่มีการปะทะกันหนักหนักหน่วงนะครับพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าหนักหน่วงแต่เขมรเนี่ยไม่ได้มีการยิงแบบตรงๆระดมมาเพียงแค่ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยตกในพื้นที่โคคลานตาพยานะครับแล้วก็มีปราการแปดสิบจังหวัดสระแก้วเนี่ยโดนโจมตีอย่างหนักแต่ว่าทหารไทยเราเก่งมากๆแล้วก็สู้ได้แล้วก็สู้ต่อไล่เขมรออกไปได้อีกจุดหนึ่งครับบริเวณบ้านมะค่าปมเป็นพื้นที่ตำบลโคคลาน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ตกลงมา ซึ่งเราก็มีการยิงสวนเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีการสาดปืนใหญ่โต้กลับตามวิถีนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับเราก็จัดหนักจัดเต็มเขมรเหมือนกันพื้นที่นั้นเนี่ยมันเป็นของไทยเราครับปักหมุดเขตแดนกันไม่เท่าไหร่และเราก็สามารถยึดโซนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วได้แล้วเหลือไปแค่บ้านหนองจานซึ่งเขมรเนี่ยเหมือนมีแนวโน้มนะว่าจะมีการยิงถล่มด้วย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในช่วงกลางคืนของวันนี้เองก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันในโซนกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับเอาเรามาตามต่อกันที่อีกโซนหนึ่งครับที่เรียกว่าดุเดือดและก็เป็นโซนที่เราเนี่ยต้องลุ้นกันต่อเพราะแผ่นดินนี้ต้องไม่ถูกท้าทายอีกต่อไปจะไม่มีพื้นที่สำหรับความลังเลก็เป็นคำพูดของพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ครับเป็นแม่ทัพภาคที่สองเองที่มีการสั่งการและอัปเดตล่าสุดตอนนี้สิ่งที่เราทำได้สิ่งที่เราสามารถสาดกระสุนใส่เขมรครับเรียกว่าแนวแตกอีกจุดหนึ่งก็คือสิ้นแล้วแหล่งท่องเที่ยวเขมรครับโดยเฉพาะปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่ตอนนี้ทหารเขมรนั้นถอยร่นออกไปถือว่าระยะที่ไกลพอสมควรเลยโดยฝั่งไทยเราเนี่ยสามารถควบคุมได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับว่าเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขมรเนี่ยตรงนั้นก็เป็นจุดที่มั่นของเขาเหมือนกันเป็นการส่งกำลังเป็นการมีกระเช้าที่สามารถเติมกำลังหรือว่าอาวุธหนักเนี่ยได้เต็มที่พร้อมกับพวกเขาเนี่ยเหมือนจะคุ้นชินกับพื้นที่ตรงนั้นนะครับถึงกับพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวกันเลยทีเดียวแล้วอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่สองอย่างเป็นทางการนะครับการปฏิบัติที่สำคัญเนี่ยก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินโดยเราสามารถทำลายล้างเขมรได้ถึงห้าจุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือการยิงทำลายตึกร้างที่ทำการเครือข่ายสแกมเมอร์ในพื้นที่ช่องอันม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีส่วนจุดที่สองครับเราสามารถยิงทำลายเสาแอนตี้โดรนในพื้นที่เขาพระวิหารและก็ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วจุดที่สามครับเราก็สามารถกวาดล้างสวนมะม่วงหิมพานต์ที่เขมรนั้นลุกล้ำเส้นปฏิบัติการบริเวณช่องรายีอยู่ทางทิศตะวันออกของช่องจอมแล้วจุดที่สี่ครับก็คือการเข้าควบคุมตัวปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และก็จุดที่ห้านะครับคือเราสามารถยิงทำลายล้างกระเช้าลำเลียงเสบียงเนินสามห้าศูนย์ของเขมรบริเวณปราสาทตาควายแล้วก็กองทัพภาคที่สองเนี่ยออกมาชี้แจงและให้เฝ้าระวังว่าในห้วงเวลากลางคืนเนี่ยฝ่ายกัมพูชาอาจมีการใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงต่อประชาชนพลเรือนของฝั่งไทยเราจุดที่เพ่งเล็งก็คือพื้นที่เดิมเลยที่เคยถูกยิงทำลายเพื่อสร้างความสับสนให้กับสนามรบนะครับเขมรก็พยายามจะลุกล้ำเข้ามายังแนวหลังของไทยเราอย่างต่อเนื่องเลยแล้วการยิงกลางคืนเนี่ยคือมันยากต่อการตรวจการและก็ทำให้เกิดการตื่นตระหนกต่อประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนด้วยซึ่งทางกองทัพภาคที่สองเนี่ยก็จะยับยั้งป้องกันและก็ตอบโต้ภัยคุกคามนี้อย่างหนักหน่วงแบบเต็มขีดความสามารถคือเราจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเขมรเนี่ยมาเท่าไหร่เราคืนไปเท่านั้นอาวุธหนักของเขมรก็คือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับที่มีรายงานออกมาเพิ่มเติมแต่ว่าไม่เป็นทางการนะครับในพื้นที่ช่องอันมาเนี่ยในช่วงที่มีการปะทะกันช่วงเย็นที่ผ่านมาครับลงมากกว่า ยี่สิบ นัดแต่ชุดปฏิบัติการของไทยเราครับก็สามารถรุกกวาดล้าง วี ที สี่ รถถังของเขมรนั้นจำนวนสี่คันพร้อมกับรถเกาะอีกนับสิบคันแล้วก็ยังมีภาพออกมาอีกนะครับมีการตรวจพบหลุมคอไม่ทราบขนาดทางขึ้นเขาพระวิหารในพื้นที่บกร้อยของฝั่งกัมพูชาครับถูกทำลายด้วยฝีมือปรสของทหารไทยเราคือเปิดมาเนี่ยเราก็เปิดกลับเหมือนกันแล้วอีกหนึ่งจุดที่มันปะทะกันหนักครับก็เป็นบริเวณภูผีครับที่เขมรนั้น ลง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสาดใส่เราสี่ชุดใหญ่ซึ่งก็คาดว่าจะยิงได้แนวทั้งโซนเลยกับบริเวณพื้นที่ภูผีนะครับโดยตอนนี้กองทัพบกเองก็ได้ออกมาเปิดเผยยอดทหารทั้งหมดครับสละชีพไปแล้วเนี่ยหนึ่งนายก็ต้องกล่าวสดุดีเลยนะครับทำเพื่อประเทศชาติโดยแท้จริงซึ่งก็ยังมีอาการบาดเจ็บอีกสิบห้านายโดยวีรบุรุษของเราครับที่สละชีพนั้นก็คือจ่าทหารม้ากองร้อยทหารม้าลาดตระเวนที่หกบริเวณฐานป้องไพรพื้นที่ช่องบกนะครับช่องบกเนี่ยก็สาดกันหนักส่วนบาดเจ็บสิบห้านายครับเป็นทหารราบเนี่ยสองนายทหารรบพิเศษพันจู่โจมอีกสามนายเจ็บที่ฐานแดนไกลบริเวณช่องอันมานะครับแล้วก็มีทหารพรานเนินห้าสองเจ็ดอีกสองนายก็ยังมีปราสาทตาเมืองทมครับเจ็บอีกหนึ่งและก็พื้นที่พระร่วงเจ็บอีกหนึ่งรวมไปถึงพื้นที่ปราสาทคณาก็เจ็บอีกหนึ่งโอ้โหตอนนี้เรียกว่าดุเดือดผมก็เอาใจช่วยกับพี่น้องทหารไทยเราทุกคนด้วยนะครับซึ่งทหารกัมพูชาเนี่ยเหมือนจะขวัญต่ำตามแนวบังเกอร์นะเรียกว่าพอบังเกอร์แตกปั๊บเนี่ยก็ถอยหนีแบบวิ่งกระเจิงเลยนะครับทำให้ไทยเราเนี่ยไปแนวบังเกอร์ที่สองแล้วเขมรก็เริ่มถอยร่นไปเป็นระยะแต่ก็ยังมีอัปเดตออกมาอีกเรื่องนึงครับซึ่งไม่เป็นทางการย้ำอีกครั้งว่าไม่เป็นทางการนะก็เป็นฝั่งเขมรครับมีการออกมาโพสต์สิ้นหวังแล้วบอกว่าจบแล้วปราสาทตาควายครับเขมรบอกว่าขอโทษด้วยที่ไม่อาจรักษาไว้ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เขมรโพสต์นะครับคือมันออกไปได้สองหน้านะหน้าหนึ่งคือไทยเราสามารถยึดได้แล้วเขมรหนีกระเจิดกระเจิงออกไปถ้าเกิดมาโพสต์แบบนี้ได้เนี่ยก็หมายความว่าเฮ้ยเราสามารถยึดได้หรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคงต้องรออัปเดตจากพื้นที่กองทัพภาคที่สองอีกรอบหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าบริเวณปราสาทตาควายนั้นเขมรอยู่ยากแล้วนะเนื่องจากเราเนี่ยตัดเส้นทางการส่งเสบียงหรือว่าเส้นทางการเติมกำลังเติมพลเนี่ยไปหลายจุดเลยนะครับทั้งถนนเอ่ยหรือว่าในโซนแบบกระเช้าแบบนี้เราสามารถทำลายล้างได้โดยเรื่องนี้ต้องรอยืนยันจากกองทัพภาคที่สองอีกรอบหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจริงนะที่เขมรมาโพสต์แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดไม่โดนจริงๆเนี่ยคงไม่โพสต์แบบนี้อย่างแน่นอนก็ค่ำแล้วนะครับแต่ว่าเสียงปืนเสียงอะไรยังไม่จบนะยังดังสนั่นในพื้นที่บริเวณชายแดนจังหวัดสุรินทร์อยู่ก็มีคลิปออกมาด้วยอีกจุดหนึ่งครับที่เรายังคงเฝ้าระวังกันเลยแต่ว่าเขมรดูเหมือนจะยังไม่กล้ามากเท่าไหร่ล่าสุดในชายแดนจังหวัดตราดหรือว่าจันทบุรีครับตอนนี้ทางฝั่งตราดเนี่ยมีคำสั่งให้ประชาชนอพยพโดยเร็วที่สุดทั้งอำเภอเมืองตำบลท่ากุ้มตำบลตะกางตำบลชำรากและก็ตำบลแหลมกลัดยังมีอีกอำเภอบ่อไร่ทุกตำบลเลยนะครับอำเภอคลองใหญ่ทุกตำบลก็ให้อพยพไปยังศูนย์พักพิงเพื่อความปลอดภัยซึ่งกองทัพไทยเราเนี่ยก็มีการยื่นคำขาดออกไปแล้วว่าให้กัมพูชานั้นยุติการยิงอาวุธหนักทุกชนิดข้ามพรมแดนไทยโดยทันทีเส้นตายของเราก็คือภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนี้นะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยเราจะจัดหนักจัดเต็มนี่คือเสียงจากกองทัพไทยเราแล้วล่าสุดที่มันพีคไปกว่านั้นนะครับก็คือในโซเชียลกัมพูชาเริ่มที่จะโพสต์แสดงความเสียใจต่อทหารชายแดนที่เสียชีวิตไปกับเหตุการณ์ปะทะกับไทยเราครั้งนี้เรียกว่าดุเดือดเราไม่ได้มีการรีรอเราจัดหนักจัดเต็มเขมรมายังไงเราไปอย่างนั้นบวกกับการยึดน่านฟ้าเนี่ยมันเป็นจุดที่ได้เปรียบสำคัญมากๆหลังจากนี้ก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนเราก็ยังคงไว้ใจเขมรไม่ได้อัดให้ทั้งวันทั้งคืนให้เขมรยอมยกธงขาวไปเลยแล้วคลานมาขอเจรจากับไทยเราว่ายอมแล้วยอมแล้ว ค่อยลากขึ้นโต๊ะเจรจาแบบนั้นครับมันถึงจะสุดกว่าเดิมก็คงรอติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยขอส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องทหารแนวหน้าทุกนายที่ปฏิบัติการเพื่อแผ่นดินไทยของเราและก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่บริเวณพื้นที่ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
มันยังไปเลยนั่น
อืมเมืองไทยสร้างแบงค์แล้ว
បាទកំពុងតែផ្លោងដាក់ហើយបាទ។